ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนค่ะมื้อนี้กับบรรยากาศฝนตกฝนรินค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มาลอนอยากไปเก็บเห็ดค่ะ ซึ่งก็อยู่ในรอบหลายปีค่ะ ที่บ่ได้ไปเก็บเห็ดนำแม่ขุนเดชมื้อนี้ก็เลยนัดกันออกรอบค่ะ ไปล่าเห็ดกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปติดตามเบิ่งค่ะว่าแม่มาลอนสิได้เห็ดบ่มื้อนี้สิเป็นจังใดเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่น้อง สุดเก็บเห็ดแม่ขุนเดช
Mit Hilfe eines Schleppers tatsächlich soll es auch Der Unterhändler sagte zu meiner Mama, das kostet 15.000 D-Mark und wir werden
หอดป่าเห็ดแล้วค่ะพี่น้องฝนคือตกหายแท้โอ้ยขอสิพ้อเห็ดบ่เนาะ สุดเก็บเห็ดยุค2005 2022แม่ บรรยากาศในป่าเห็ดค่ะพี่น้อง ขณะนี้ พ้อแล้วค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง <laughs> ป๊าด โอ้ยดีใจ <laughs> ตั้งแต่แกมาเก็บเห็ดนำเข้าเจ้าของก็พ้อนี่ละเอาป๊าดดอกบักใหญ่เลย เอาบาดนี้มีรุ่นต่อไปมันสิออกอีกบ่ เก็บเก็บเก็บ ได้ละมีดข่อย เนี่ยค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย ขาบักใหญ่เลยนี่ โอ้เกียบเถ่าค่ะ <laughs> รุ่นเกียบเถ่าค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานค่ะ เกียบเถ่า <laughs> โอ้ยดีใจ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ กูว่าอยู่กูเหลียวมากกูเห็นแบบแมบแบบแมบอยู่ว้ายพออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง
สอง
สอง <laughs> โอ้กดใจดังเอาเก็บไปว่านเก็บ
จอบมันกำลังอ๋อเนี่ยเห็นบ่น่ะเป็นหมู่เลย
ว้ายกำลังกันว้ายตายแล้ว
แต่ว่าทำท่องคือบ่ออกว่ะมันไปเก็บบ่
คุณดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งเอ็ดปูอยู่นี่ นี่นี่นี่มึงจะจื้อบ่านี่โอ้ my god
อืม
โอ้ยดีใจป้าดดอก
อู้ขายไงครับ
ป้าด จุ่มบุ่มเลยโอ้
โอ ย้
ย
คุณดามีลูกมันอีกนะ
ว้ายความสิออกความสิออกบันมึงจะจื้อ
โอ้
เอาไว้เอาไว้ลูกมันเอาไว้
ลูก มันหักแล้วมันได้หักแล้วลูกมัน
บ่โอ้ย เหมาะเหมาะป้าดข้าวไงได้แกงแล้วได้แกงแล้ว
เสียดายเด้หักไว้สิฟังไว้ต่อเนาะ
เป็นยังเก็บไข่มัน สองดอกก็ได้เต็มหม้อแล้วค่ะพี่น้อง
เอา
ฝนกาตกอุ้ยแต่มันยากคักลำบากคักใจจับเพิ่นเบิ่งแหน่ปื๊ด ทอแขนพุ่นละ
มันขึ้นว่าเป็นหมู่แสดงว่าเขาก็ออก
เริ่มสิออกแล้วอ้าวมีรุ่นค่ะมื้อนี้ว่าสิได้น้อยได้หลาย
แสดงว่าต้องเบิ่งคักแห้งแล้วนี่เพราะว่าเขาก็ออกนั่งเขาก็ออก
เดี๋ยวก็จุบุจุบินี่แหละป้านี่แหละที่กลัว ไปสามดอกแล้วสี่ดอกแล้วแม่ พ่ออีกแล้วพี่น้องโอ้ยตายแล้วเพิ่งออกเพิ่งออกโอ้ยก็ใจดัง ป้าเฮ็ดจุ่มบุ่มอยู่ เว้ยตายแล้วก็ดีใจ ปวดเหี่ยวของพ่านเหี่ยวตอนนี้ <laughs> เพราะตื่นเต้นเห็นเห็ด <laughs> เห็นเห็ดกับพี่น้องพ่ออีกแล้วดอกนึงเอาซองซองคว่ำออกป่านี่ เพราะว่ามันต้องออก
มันเขาก็ออกนี่เพราะว่าเพิ่นได้เห็นดอกเขา
ใกล้ๆก็ต้องออกเนี่ย เอาเก็บ
เบิ่งไทยเอาสุดล่าเห็ดนะ สุดล่าเห็ดพี่น้อง
<laughs> สุดเก็บเห็ด
โอ้ยเบิ่งได้ล่ะ มาเด้อ
เอ อ เอามึงอย่าจื้อบัด
โอ้ยมีแต่ดอกเป็นกำลังแบบแกงเป็นแซ่บ
ถามหมองได้ก็วิไผบอก มาหมองเจ้าของเขาก็สิบ่บอกคือกันว่าอยู่ไส
โอ้ยแม่รถพี่น้องเขตเซนโอเดินไว้นี่ ขับรถมามันออกเบิดคันมันออก
คักบันคัก
เออ
โอ้ยอีกแล้วค่ะพี่น้องบอกไง โอ้ยอีกแล้วมันมันนี่มัน อืดจิถู โอ้ย เกือบเท่าค่ะ ปืด สไตล์พี่ เกือบเท่า ดอกเกือบเท่า อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังออก เห็ดกำลังออก นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่ทันได้เฒ่า เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ขาบักใหญ่เลยค่ะ เป็นตาสะออน เนี่ยค่ะ บรรยากาศในป่าเห็ด หมานหมานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้สอง บ่ มาละค่ะ ทีมงานเห็ดดับ มาเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้หมานบ่ค่ะ มาเก็บเห็ดเทื่อแรกในรอบหลายปีค่ะ ซึ่งตื่นเต้นมากๆ เลย เออ เอามาเบิ่งผู้ใดสิหมาน ระหว่างแม่มาลอนกับแม่ขุนเดช
บ่หมานได้แต่ดอกนุ่ม เพราะว่ามีผัวเด็ก
พูดแล้ว
ผัวเด็กรุ่นหัวหงอก
ผัวเด็กรุ่นหัวหงอกได้ดอกนุ่มๆ เอาเบิ่ง โอ้ย อันนี้ผัวเฒ่าก็ซ่างค่ะ แต่ว่าก็ได้เต็มกระ
เอาหอยทาก
ก็เต็มกระต่าคือกัน ดอกมันยังนุ่มๆ อยู่อันนี้ เพราะว่า
ไปแกงไปก้อยมาเนี่ย โอ้
โอ้ย มันนี่กินแบบสะใจค่ะ สมอยากค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งออก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย